นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับรับชมและรับฟังนะครับการแสดงนะครับ รำวงพื้นบ้านนะครับ ของคณะศรีท่านาวรีทิพย์นะครับได้ณบัดนี้ครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับขอเรียนท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับ รำวงพื้นบ้านของจังหวัดตาก นะครับ ก็ได้เรียนให้ท่านได้ทราบนะครับว่าก็เกิดจากการที่ ได้ถามจากผู้อาวุโสนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ ซึ่งเป็นนายรำแล้วก็นางรำนะครับผมนะท่านก็บอกไว้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมีฤดูประเทศไทยเป็นเกษตรกรอยู่แล้วนะครับก็จะมีการทำไร่ไถนาเมื่อหมดฤดูกาล นะครับความบันเทิงก็จะเกิดขึ้นพอเราทำอะไรสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันมีความสุขเมื่อความสุขเกิดขึ้นก็จะมีการร้องรำทำเพลงเป็นธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงไหนที่เป็นลานกว้างๆหน่อยก็จะมาอยู่จำนวนคนเยอะเมื่อก่อนยังมีคำว่าลงแขกกันอยู่นะครับนะฮะใช้กันอยู่นะครับเพราะงั้นเมื่อลงแขกเมื่อแขกเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็จะรำกัน นะครับสนุกสนานนี่ก็คือเป็นต้นของพื้นบ้านก็คือการรำวงนะครับของจังหวัดตากเนี่ยนะครับเมื่อก่อนการแต่งกายเนี่ยอย่างผู้หญิงนะครับการแต่งกายเนี่ยจะนุ่งผ้าซิ่นผ้าซิ่นที่นุ่งนี่เป็นผ้าซิ่นที่ทอเองครับ นะทอเองนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีนะครับเป็นผ้าซิ่นที่ทอเองพอหลังจากนั้นมาเสื้อเนี่ยก็จะใส่ ผ้าที่เป็นลักษณะที่เป็นดอก ที่มันสีมันตรงกันข้ามกับซิ่นแต่ต่อมาปุ๊บซิ่นไม่ใช้แล้วท่านอาจารย์นะครับเปลี่ยนเป็นกระโปรงจีบรอบนะฮะเป็นกระโปรงนะครับหลังจากนั้นของผู้ชายก็จะแต่งตัวแบบสวยๆงามๆนะครับเป็นแบบนั้นต่อมานะครับนี่คือการแต่งกายสำหรับเพลงนั้นนะครับของจังหวัดตากเพลงก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการ ชมธรรมชาตินะครับท่านนะชมธรรมชาติ เป็นเพลงที่ เกี่ยวพาราสีเพลงเปรียบเปรยนะครับ บางเพลงก็ตัดพ้อนะฮะตัดพ้อต่อว่ากันนะครับนี่คือในเนื้อเพลงของเพลงที่ท่านจะได้รับฟังนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาปุ๊บเนี่ย60 ถึง 70 ปีมาแล้วเนี่ย เมื่อก่อนท่าน นางรำนะครับไปรำแต่ละงานเนี่ยนะฮะงานจะได้ค่าจ้างนะครับท่าน คืนละ5 บาทครับ คุ้มค่าเหลือเกินครับนะฮะสมัยก่อนนะครับนะฮะคุ้มค่าครับครับลำดับต่อไปนี้ขอเชิญท่านผู้ชมทั้งหลายได้ชมการแสดงรำพื้นบ้านของ ซึ่งเป็นรำวงพื้นบ้านของจังหวัดตากณบัดนี้ครับผม
ชาวบ้านตากไม่ทุกข์ไม่ยากทำงานจนเป็นกลางค่ มาเล่นลำฟ้อนจิตใจพักผ่อนย้อนมาลำเล่น เตรียมไร้คู่ เอ็นดูแต่แม่เนื้อเย็น ฝากรักกับใครไม่เป็นหัวใจเรียมเต้นละมาเห็นหน้าเธอหัวใจเรียมเต้นละมาเห็นหน้าเธอ ชาวบ้านจากไม่ทุกข์ไม่ยากทำงานจนเพนยามค่ำมาเล่นลำฟ้อนจิตใจพักผ่อนย้อนมาลำเล่น เตรียมไร้คู่เอ็นดูแต่แม่เนื้อเย็น ฝากรักกับใครไม่เป็นหัวใจเรียมเต้นมาเห็นหน้าเธอหัวใจเรียมเต้นมาเห็นหน้าเธอ เสียงเพลง ใครนำมาบรรเลง เพลงของฉันเลื่อนลอยคิดถึงคู่เคยลำเคยฝากคำและคอยป่านนี้เธอคงคอยป่านนี้เธอคงคอยใจลอยคอยหาเธอ แล้วแววเสียงเพลง ใครนำมาบรรเลง เพลงของฉันเลื่อนลอย คิดถึงคู่เคยลำเคยฝากคำและคอยป่านนี้เธอคงคอยป่านนี้เธอคงคอยใจลอยคอยหาเธอ ฉันรักเธอจริงๆทุกสิ่งไม่แน่ไม่นายเธอจ้าก็จงเห็นใจนึกว่าสงสารแต่อบตนึกว่าสงสารแต่อบต ลูกฉันละที่มันไม่งามไม่มีใครตามมาง้อ ลูกฉันละที่มันไม่หล่อชอบตนึกอายจริงชอบตนึกอายจริง ฉันรักเธอจริงๆทุกสิ่งไม่แน่ไม่ได้เธอจ้าก็จงเห็นใจนึกว่าสงสารแต่อบตนึกว่าสงสารแต่อบต ลูกฉันละที่มันไม่งามไม่มีใครตามมางอ ลูกฉันละที่มันไม่หล่อชอบตนึกอายจริงชอบตนึกอายจริง กิ่งก้านล้วนมีแต่ดอกไม้ ใจของเธอไม่หนักเหมือนไม้หลากปากอยู่กลางน้องก็ให้ฉันมาจองเจ้าของเธอจะต้องช้ำใจเจ้าของเธอจะต้องช้ำใจ บัวลอยก้านอยู่ริมทางน้ำซึมบ่อตายบัวอยู่ริมน้ำใส น้ำดอกไม้ล้วนมีแต่กิ่งก้านบัวแลกบานจากกิ่งก้านล้วนมีแต่ดอกไม้ ใจของเธอไม่หนักเหมือนไม้หลากปากอยู่กลางน้องบอกให้ฉันมาจองเจ้าของเธอจะต้องช้ำใจเจ้าของเธอจะต้องช้ำใจ ที่หน้าแล้วว่าไปผู้ชายหลายใจฉันไม่อยากคบ พูดจาจะเลี้ยวจะหลบ พูดจาจะเลี้ยวจะหลบฉันไม่อยากคบผู้ชายหลายใจ ถอยออกไปเสียโดยดีลูกเมียเธอมีอย่ามาท้าเอวดา ลูกเมียที่ไหนละน้องยาลูกเมียที่ไหนละน้องยาตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยรักใคร ที่หน้าแล้วว่าไปผู้ชายหลายใจฉันไม่อยากคบ พูดจาจะเลี้ยวจะหลบ พูดจาจะเลี้ยวจะหลบฉันไม่อยากคบผู้ชายหลายใจ ถอยออกไปเสียโดยดีลูกเมียเธอมีอย่ามาท้าเอวดา ลูกเมียที่ไหนละน้องยา ลูกเมียที่ไหนละน้องยาตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยรักใคร ลอยเลือดลอยเลือดบนนภา ฉันมองใบหน้า ใจมาหาเธออยากพบอยากเจออยากเจออยากสนทนา ไม่ทางหลบเลยสักวันสักคืนหัวใจฉัน ภาวะ วันไหนไม่มา อุลาของฉันเฝ้าคอยคอยคอยลอยไปอยู่ใกล้เธอ มองดาวล้อมเดือนลอยเลือดลอยเลือดบนนภา ฉันมองใบหน้า ใจมาหาเธออยากพบอยากเจอ อยากเจออยากสนทนา ไม่ทางหลบเลยสักวันสักคืนหัวใจฉัน ภาวะ วันไหนไม่มา อุราของฉันเฝ้าคอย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 อยู่ใกล้เธอ กล้วยไม้ทำไมจังสวยจริง โอ้จะชอบกล้วยไม้ทำไมจะได้สักกิ่ง สวยจริงสวยจริงสวยจริงรักจริงอย่าไปทิ้งขว้างเลยรักจริงอย่าไปทิ้งขว้างเลยขอให้ชมรักชออย่าทรมานกันเลยฟังไว้ใช่เขาเชยโธ่เอ้ยอย่ามาด่วนตัดตอนโธ่เอ้ยอย่ามาด่วนตัดตอน ชอบกล้วยไม้ทำไมจะสวยจริง โอ้จะชอบกล้วยไม้ทำไมจะได้สักกิ่งสวยจริงสวยจริงสวยจริงรักจริงอย่าไปทิ้งขว้างเลยรักจริงอย่าไปทิ้งขว้างเลยขอให้ชมรักทรมานกันเลยฟังไว้ใช่เขาใช่โธ่เอ้ยอย่ามาด่วนตัดตอนโธ่เอ้ยอย่ามาด่วนตัดตอน